สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับโป้งนะครับ SSB Motorrad ครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่งานอะไรนะพี่โป้ง
ช้าง Classic Revival ครับ
ไม่ใช่ช้าง Classic Car Festival
Classic Car Festival โอเค
ครับก็เลยเราอยู่กันกับรถ Classic เนาะก็
ครับครับ
ส่วนใหญ่วันนี้จะเห็นรถยนต์เยอะนะครับแต่ว่าเดินมาสะดุดเจ้าสีแดงคันนี้สายหมอบนะครับ
รถยนต์ ครับ ครับ
มันเป็นยังไงครับพี่โป้งคันนี้มันมายังไง
คันนี้คือHonda RS นะครับ 125
ครับ ครับ
นะครับ คันนี้ก็เป็น
ปีอะไรครับ
ปี 1981
1981
ครับ
ครับ
คันนี้ก็คือรถต้นกำเนิด ของรหัส RS
ครับ
รหัส RS เนี่ยก็คือรถ Moto2
ครับ
หรือรถแข่ง2จังหวะ
ในยุคนั้น
ที่เราเห็นกันใน
อ่า
MotoGP ปัจจุบัน
ครับ
คันนี้คือรถรุ่นแรกของ RS ครับ
อืก็คือเป็น อะไรอะ Race Machine รุ่นแรกของ Honda ก็ว่าได้ครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม แล้วพี่โป้งไปเจอมันมายังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
คันนี้เหรอครับ
ความเป็นมา
คันนี้เป็นรถแข่งนะครับ ที่แข่งจริงๆในสนาม
ครับ
ที่ญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับคันนี้
ครับ
นำเข้ามาน่าจะมีประมาณ10กว่าปีแล้วอยู่กับผมมาร่วม10ปีเหมือนกัน
ไปเจอเขาที่ไหนพี่
เจอในบ้านเราเนี่ยแหละ
อ่ะ
หมดสภาพเลยครับตอนแรกเจอสภาพแบบงอมมากนะครับ
ครับ
ก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรกับเขาก็เลย
อืมอืม
ด้วยความที่สมัยก่อนเราชอบรถแข่งทรงอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เราก็ซื้อแล้วเราก็เก็บให้มันอยู่ในสภาพเดิมเก็บไว้ก่อน
อ่ะ เก็บไว้ก่อนยังไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร
ใส่สแตนตั้งโชว์เก็บไว้เลยครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเอามันออกมาวิ่งเพราะเราชอบเราก็ซื้อ
ครับ ใช่
ครับจนล่าสุดเนี้ยพอมีงานจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีพี่ที่เคารพรักท่านหนึ่งท่านโทรมา
ครับ อ่า
โป้ง ต้องเอามาวิ่งนะ
เขารู้ว่ามีคันนี้
เขาไม่รู้ว่ามีคันนี้เขาถามเราว่าเฮ้ยเอ็งขี่
ไม่รู้ว่ามีคันนี้
BM เนี่ย มีรถ BM อะไรเอามาขี่โชว์หน่อย
อ่า
ผมก็บอกเขาขี่ที่ไหนครับพี่แต่เขาบอกเราว่า
ครับ
สนามช้างบอกอุ้ย
โอ้
ช้างสนามระดับโลกเนาะ
อ่า
ถ้าจะขี่สนามนี้มันก็ต้องเป็นรถสนามเช่นกัน
มันก็ต้อง ลดระดับ รถสนาม
ใช่ครับมันถึงจะสมศักดิ์ศรีกันแล้วก็
ใช่
เราก็มามองรถคันนี้ว่า
แล้วเป็นรถระดับ World Grand Prix เลยนะ
ใช่แล้วก็รถคันนี้ มันเคย วิ่งในสนาม
ครับ
การที่เราจะทำมันออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันควรจะวิ่งในสนามเช่นกัน
อืม
ใช่ไหมครับมันควรจะต้องมาอยู่ในสนาม
ครับ
ก็เลย บิวคันนี้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อเอามาลงสนามโดยเฉพาะเลย นะครับคันนี้ก็ เก็บไว้10 ปี
เออ
ก็เอามาทำได้2 อาทิตย์ก่อนที่จะมาแข่ง
ครับหลักๆเจออะไรบ้างที่ต้องทำหนักๆเลยพี่
หนักๆเลยนะครับก็ภายในช่องทางเดินน้ำทั้งหมดนะครับก็
ครับ
เป็น
ตะกรันออกไซด์
ออกไซด์ เป็นเหมือนเราพูดภาษาเราก็คือขี้เกลือ
ขี้เกลือ
ตันทั้งระบบเลย
ครับ
นะครับใบพัดน้ำ
ครับ
ใบพัดปั๊มน้ำเนี่ยก็เป็นออกไซด์ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ซีลทั้งหมดแข็ง
อ่าฮะ
ซีลตายทั้งหมดซีลปั๊มน้ำทุกๆจุดตายหมดเลยเราก็เลยรื้อเครื่องออกมาทำ
อืม ครับ
นะครับทำออกมาแล้วก็ ซีลเนี่ยบางตัวก็ไม่มี
อืม
หาไม่ได้
สร้างแล้วล่ะ
ก็ต้องสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็
ครับ
กลับมาได้เห็นเป็นปัจจุบันอย่างที่เห็นนะครับคือทุกอย่างผมจะเน้นให้มันเป็นของเดิมทั้งหมดเป็น
ครับ
original ทั้งหมด
ครับ
นะครับจะไม่เปลี่ยนอะไรมันเลย
อ่า
แม้กระทั่งใบพัดก็ยังใช้ของเดิม
อ่า
ใบพัดปั๊มน้ำเราก็ใช้ของเดิมเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนพวกซีลยาง
พวกที่มันหมดสภาพที่มันไม่ใช่โลหะ
ที่มันไม่ใช่โลหะอันนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ
ครับ ครับ
นี่ก็กลับมาได้อยู่ในสภาพที่เห็นเนี่ย
อืม
ครับ
ซีนโชคอะไรนี่ยังอยู่ไหมพี่
ส่วน ซีลโช้คยังอยู่สภาพดี
ยังอยู่สภาพ
สภาพดีนี่คือซีลโช้คยังเดิมอยู่นะครับรถแข่ง40
อ่า
ปี
คาร์บูเรเตอร์เป็นไงบ้างครับ
คาร์บูเรเตอร์ใสกิ้งนะครับ
ใส่กิ้งเลย
ใสเป็นตูดเด็กเลยนะครับถังน้ำมันนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ
อืม ครับ อ่า
แล้วก็ปัญหาที่ผมเจอใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของยาง
ครับ
ก็ยางตัวนี้เป็นขอบ18นะครับ
ครับ
ที่ได้ติดมาเป็นยาง slick แล้วก็ยาง
อ่า
slick เนี่ย ขอบ18เนี่ยเลิกผลิตไปแล้ว
ใช่
ผมหาทั้งวงเวียน22ก็หาไม่เจอพี่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็
ถึงพี่หาเจอผมว่ามันก็วิ่งไม่ได้แล้วล่ะ
มันก็วิ่งไม่ได้แล้วของเดิมก็มีนะแต่ยาง slick แต่แข็งเป็นหินเลย
<laughs> ครับ
ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
ครับ
แล้วก็เลยเริ่มหายางก่อน
อ่า
จนได้ยางมาชุดหนึ่งก่อนตอนแรกก็ได้ยางมายี่ห้อหนึ่ง
อืม
เราใส่แล้วก็ปรากฏว่า มันหน้ายางมันยังเบ่งไม่พอ
อืม
พอเบ่งไม่พอเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าโค้ง
ครับ
นะครับแล้วก็เลยเปลี่ยน มาเอาอีกยี่ห้อหนึ่งไปหาจนได้นะครับหาได้ยี่ห้อนี้มาเราก็ลองมาลองใส่ดู
อืม
ก็ ได้ก็ก่อนมาได้ประมาณ
ได้มาเป็นมิชลินนะพี่
เป็นมิชลินนะครับได้มิชลินมาแล้วก็ได้มาก่อนมาไม่ถึงอาทิตย์
อ่า อ่า
ก็เป็นยางลายดอกถนนเนี่ยครับแต่เราเอามาลงสนาม
ก็ เอาแค่ว่ามาใส่ได้อะ
ให้มันใส่ได้เพราะว่าเบอร์ยางนี้หาไม่ได้จริงๆพอได้มาเนี่ยก็เอามาลงทั้งสภาพนี้เลยแล้วก็
รับกับกระทะล้ออะ <laughs> ครับ อืม
รถคันนี้ ไม่ได้ลองขี่เลย ขี่แค่หน้าร้านเราก็มีทางตรงอยู่แค่ประมาณ50 เมตร ลองได้เกียร์หนึ่งเกียร์เดียว
ก็ไม่รู้ว่า
ก็ไม่รู้อะ
ที่เกียร์ที่เหลือมันจะเป็นยังไงรอบเครื่องมันจะเป็นยังไง
ไม่รู้ เล่าเรื่องโจ๊กให้ฟังพี่
ครับ
ผมนั่งคุยกับเพื่อนผมเนี่ยที่ช่วยกันทำรถคันนี้ผมยังคิดว่ารถคันนี้มันมีแค่4 เกียร์เพราะเราหมุนเกียร์เล่นกันอยู่ที่หน้าร้านนะครับเราก็หมุนขับสับเกียร์เฮ้ยมันมี4
เอา อ่า
เกียร์เว้ย เฮ้ยรถ40 ปีแล้วมันมีแค่นี้แหละ
พอพี่ลงไปวิ่งสนามจริงๆแล้ว
มันมี 6 เกียร์
หกเกียร์ ครับ
มี 6เกียร์
รถยุคนั้นนะปี 1981
ครับรถยุคนั้น ปี1981มี6 เกียร์
ครับ
แต่นี้ก็เรื่องต่อมาก็คือรถคันนี้ในสมัยก่อนเนี่ยสนามแข่งเนี่ยมันก็เป็นสนามทางตรงๆยาวๆนะครับโค้งมันไม่เยอะเหมือน
ครับ
track สมัยนี้
อืม
ก็สเตอร์ที่ได้มาก็จะเล็กหน่อย พอเวลาเรา
เน้นปัดรอบสูง
เน้นรอบสูงๆต้องออกตัวที่รอบสูง
ๆครับ
รอบต่ำๆนี่เกียร์หนึ่งนี้ต้องขออนุญาตนะครับใช้เท้าในไถออก ให้รถมีแรงส่งไม่งั้นพอปล่อยคลัตช์นี่ไม่ออก
<laughs> อ่า
แล้วก็ต้องออกที่ประมาณ10,000 รอบ
อืม
เอาออกที่10,000 รอบแล้วก็กระชากออกไป
ครับ
มันก็จะค่อยๆออกไปจนมันได้รอบนะครับวาล์วมันจะเปิด
ครับ
ครับแล้วก็ค่อยสับต่อ
อืม
ครับเนี่ยครับรถคันนี้
วันนี้ลงไป qualify เป็นไงบ้างพี่
Qualify วันนี้ถ้าจำไม่ผิดวันนี้มี12 คันนะครับ Qualify ผมได้อันดับที่ 4ได้ในอันดับที่ 4ใช่ครับรถ
อืม รถเมื่อ40ปีที่แล้ว ปลูกมันขึ้นมา
ปลุกมันขึ้นมาใช่ครับแล้วก็
จากในรัง อืม
ลมยางก็ไม่ได้เซ็ตไม่ได้ทำอะไรเลยครับลงมันทั้งสภาพนี้แหละครับเท่าที่เห็น
คือถ้าเป็นคนนี่ก็คือปลูกขึ้นมาจากโรงอ่ะ
แล้วก็ลงไปวิ่งซะไปแข่งกับเขาหน่อย
อ่า อ่ะ มันได้กลับมาอยู่ในสนามแล้ว
ครับ ใช่ครับ
และเป็น track ระดับโลกเหมือนกัน
ครับ
แล้วมันคือรถ World Grand Prix
มันเป็นเวอร์กัง
มันคือ race machine ที่ถูกสร้างขึ้นมาอยู่ในสนามเท่านั้น
ถูกต้องครับ
สุดยอดครับพี่โป้ง
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูอีกทีครับว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองดูผลงานหน่อยเพราะว่างานนี้ก็
อ่า เพราะแข่งกันไปแบบ
ไม่หมู
club race เนาะ
นะ
ไม่หมูนะ
ไม่หมูนะแข่งกับ
อืม
ER6N
อ่า
SR 500
โอ้โห
แล้วก็มีกลุ่มทาง Vespa กับ Lambretta นี่ที่เป็นทีมแข่งเต็มทีมเลย
อ๋ออ๋อนึกออกนึกออก
เป็น full team เลยทีมนี้เขาก็ full team
อ่า นึกออกนึกออก
แล้วเราก็มากัน2 คนกับเพื่อนครับสนุกสนุกกันแต่ก็
อ่ะมันเหมือนมันเป็น club race อะนะสนุกสนุก
ถ้าจะเป็นนักแข่งก็ต้องไม่เลือกสังเวียนนะ
อือหือไม่มีแฮนดี้ไม่มีแฮนดิแคปด้วย
ต้องไม่เลือกสังเวียน เราไม่เลือกสังเวียนเราต้องสู้ทุกสังเวียนครับ
มันเกิดมาเพื่อการนี้อยู่แล้วพี่
ใช่ครับมันต้องสมศักดิ์ศรีมัน
นะ ผมศักดิ์ศรีมันจริงๆครับได้วิ่งในสถานที่แบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็งานระดับประเทศรวมรถได้เป็นร้อยร้อยคันแบบนี้
โอ้งานนี้ไม่ธรรมดา งานนี้ไม่ธรรมดาผมบอกเลยปีหน้าผมต้องมาอีก
สุดยอด ครับ ต้องมาอีก
เดี๋ยวไม่แน่
เราจะ ไปขุดอะไรมาอีก
ไม่แน่
<laughs> จะไปตามไอ้คันนั้นมาไหม
ไม่ตามมีของเด็ดอีก
<laughs> มีอีกตายแล้ว
ผมมีของเด็ดอีกผมมี
อ่า
ฮาร์เลย์เดวิสันที่เป็นรถแข่งในประเทศไทย
ตายแล้ว
เป็นฮาร์เลย์สูบเดียว
นี่เปิดหัวไว้รอปีหน้าเลยนะ
ก็ต้องขอเวลาทำมันหน่อยครับ
อ่า
คันนั้นโอ้โห โหดร้ายมากคลัตช์แห้ง
ต้องไปตามกันมาอีกเยอะ
ใช่ครับคันนั้นต้องใช้เวลาทำนานมาก
<laughs> ครับ
ครับคันนั้นก็เก็บซุกไว้นานแล้ว
รถพวกนี้มีเงินไม่พอพี่ต้องมีเวลามีเพื่อนเยอะด้วย
ต้องบ้าด้วย
บ้าด้วย
ต้องบ้าด้วยพี่ต้องบ้าด้วย
อืม โอเคครับพี่โป้ง
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูอีกทีครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ